สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับ
ต้องบอกก่อนเลยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าง่วงเราเผลอหลับ ผมจะลงไปปลุกนะครับ
มายัง ตอนที่ฉันยังเล็ก ก็ไม่เหลือใคร ก็แค่ตัวปัญหา ไม่มีค่า ไม่มีใคร
ไม่ได้เชื่อความรัก มันอยู่ไกลไป พอเธอเดินเข้ามา
ให้คุณค่า
ให้กำลังใจ
เพราะฉันเป็นแค่คน
ธรรมดา รู้ตัวดีว่าคง ไม่มีใคร แต่เธอนั้นทำให้ฉันเป็นคนใหม่ อยู่
ได้ เพราะ
คนอย่างเธอ อยากขอพูด
คำคำหนึ่ง
ที่มี
อยู่เต็มหัวใจ ไม่เคยให้ใคร ฉันจะอยู่ หรือตาย มันก็ไม่ เสียดายใครจะพูดยังไง ภูมิใจที่ได้รักเธอ
ไฟแรงมากเลย
ถ้าร้องผิดลืมเนื้ออะไรก็ขอโทษด้วยนะ
อยากให้ช่วยร้อง ทำไมอยู่ๆก็ตื่นเต้นเนี่ย โบกมือได้นะครับ ไม่พร้อมกันไม่เป็นไร
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง ที่มี อยู่เต็มหัวใจ ไม่เคยให้ใคร ฉันจะอยู่ หรือตายมันก็ไม่ เสียดายใครจะพูดยังไง ภูมิใจ ที่ได้ รักเธอ ที่ได้ รักเธอ ที่ได้ รัก ชีวิตฉันตอนนี้ ให้เธอทั้งใจ
เธอจะโอเคไหม ถ้าวันนี้ เดินไป
ของ เธอ
แล้วไหนอะน้องเฟชชี่ที่จะพามาอวดพี่อะ
อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษผมขอโทษครับไปห้องน้ำไหมครับ
เด็กใหม่แล้วเราอะ
ผมอาร์ตนะครับ
ก๊อฟ
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก 12 วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
แล้วถ้าโลกแตกจริงๆอะ มึงมีอะไรจะบอกกูปะวะ
รัฐบาลประกาศให้ทุกคนเข้าหลุมหลบภัย
เรารีบไปหลุมหลบภัยกันเถอะความจำเราหายไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โลกเรากำลังจะโดนดวงจันทร์พุ่งชนนะ ตอนนี้ที่เหลือข้างนอกมีแต่พวกอันธพาลแล้วก็พวกอาชญากรอ่ะ
ไม่ตายแล้ว
ไม่สมควรตายพร้อมพวกเราไม่ใช่มาตายแบบนี้
ไฟจะฆ่ามัน
ทำไมบอกไม่เหลือใครไง เรายังอยู่นี่ไง
หนูว่าหนูรู้แล้วว่าคนที่ฆ่าไม้อะอยู่ที่ไหน
แต่ก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอ่ะแต่โลกมันกำลังจะแตกอ่ะมันเคว้งเลยเว้ย
ไอ้สัตว์เมียกูยิงไอ้เหี้ยนี่แหละยิงมัน
เดี๋ยวออกจากคุกแล้วอ่ะ อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
กูอยากไป เขาค้อว่ะ อยากไปที่ที่ ครอบครัวเราเคยไปด้วยกันเนี่ย
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง
เรากับเราอ่ะ ก๊อฟรู้สึกไง ตั้งแต่ที่ก๊อฟเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ
เคยใคร ฉันจะอยู่ หรือตายมันก็ไม่
เราคิดว่า เราน่าจะรักอาร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
ภูมิใจ ที่ได้รัก